สวัสดีครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้แฟนคลับมางาน First Meet กันนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยที่มากันเยอะขนาดนี้ แล้วพี่ไว้นี่มีอะไรจะพูดไหมครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากครับ ตกใจไม่คิดว่าจะเยอะขนาดเนี้ยครับ
ถึงใครไม่ได้เจอพวกเราก็โอกาสหน้าก็มาเจอพวกเราได้นะครับผม แล้วงานแถลงข่าวงานอีเวนต์ต่างๆ ก็อย่าลืมมากันนะครับผม
ก็รอทุกคนนะครับที่จะมาหาปุณกับโน่นะครับ พวกเราก็ดีใจครับที่ทุกคนติดตามมาตลอด แฟนๆทางบ้านก็ ดูกันเยอะๆนะครับ
ก็ EP นั้นก็เป็นแรก ๆ กันที่แบบอยู่ใกล้ ๆ กันก็แบบเก่งๆกันนะฮะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ก็เขินครับไม่เคย ก็เก่งแต่เล่นไปเรื่อยๆก็ หลังๆก็เดี๋ยวค่อยดูเองก็เก่งหรือไม่เก่งอะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่า ตอนฉากไอ้นั่น จะเก่งหรือเปล่า โห ต้องใหญ่เนี่ย
มึงเป็นอะไรฮะ น้องใหญ่แล้วทำไม ฉากนั้น
แป๊บเดียวหลุด
ฉากเอ้ย <laughs> ฉากนั้นก็แบบก็เริ่มเล่นกันได้ดีแล้วเป็นถ่ายซ่อมก็แบบก็เริ่มกันได้ดีแล้วอะครับผมก็เลยแป๊บเดียว
แป๊บเดียวผ่านครับ
รับรองฟินนะครับผม <laughs> เป็นขาใหญ่ขาใหญ่บ้าอะไรเลย
ติดตามหนัง Love Sick The Series นะครับ on air ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:50 ถึง 3:45 นะครับ มาติดตามปุณกับโน่นะครับ